เหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 9 แบบนี้ คนมีตังค์รับซื้อเหรียญละ 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมีลักษณะแบบไหน เพื่อนๆลองหยิบเหรียญขึ้นมาดูตามนะครับ ถ้าใครมีผมรับซื้อเหรียญละ 10,000 บาทนะครับ และช่องทางการติดต่อ ID Line อยู่ท้ายคลิป เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ นี่คือเหรียญแบบธรรมดานะครับ แต่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าเหรียญที่ผมรับซื้อ นี่ครับ เปรียบเทียบให้ดูครับ ถ้ามองเผินๆมันก็จะเหมือนกันนะครับ ด้านหน้านะครับ สังเกตขอบนะครับ ขอบเหรียญครับ สังเกตขอบพอครับ ปีพศอะไรก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ขอบจะเล็กนะครับ ขอบจะเล็กกว่าเหรียญปกตินะครับ นี่คือเหรียญปกติครับ เหรียญปกติขอบจะใหญ่นะครับ แต่เหรียญที่ผมรับซื้อขอบจะเล็กนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ นี่คือส่วนด้านหน้า ส่วนตัวหนังสือก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ให้ดูที่ขอบนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังเหรียญปกติครับ เหรียญปกติขอบจะใหญ่ ส่วนเหรียญที่ไม่ปกตินะครับ ขอบจะเล็กต่างกันมากครับ สังเกตดูนะครับ นี่ขอบเล็ก นี่ขอบใหญ่ครับ พศอะไรก็ได้นะ พศ แต่ตัวนี้จะเป็น พศ 2534 นะครับ 34 ใครมีแบบนี้คนมีตังค์รับซื้อเหรียญละ 10,000 บาทนะครับ เหรียญไม่มีขอบนะครับ เหรียญไม่มีขอบ เหรียญละ 10,000 ส่วนแบบนี้ แบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ แบบที่มีขอบไม่ได้รับซื้อ ส่วน ID Line ติดต่ออยู่ที่ท้ายคลิป ย้ำนะครับ รับซื้อเหรียญแบบไม่มีขอบนะครับ เหรียญละ 10,000 บาท เห็นไหมครับ ขอบจะเล็กมากครับ ส่วนเหรียญปกติขอบจะใหญ่ ใครมีก็ส่งไลน์มาครับ อาจจะตอบช้านะครับ เพราะว่าคนส่งมาเยอะมากครับ คนส่งมาเยอะแล้วทำให้ช้าครับ ซึ่งเราไม่ได้มีแอดมินมาคอยตอบนะครับ ซึ่งผมตอบคนเดียวตอบช้าครับ ส่งมาวันหนึ่งเป็นพันๆข้อความนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ส่งรูปไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับนะครับผม สวัสดีครับ